กำลังแตกใบออกมาเลยค่ะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ ต้นถั่วลิสงของเรา วันนี้พาเพื่อนๆมาอัปเดตถั่วลิสง ตั้งแต่วันแรกที่เราปลูกเลยค่ะ ลงแปลง จนถึงระยะเวลาหนึ่งเดือนนะคะ มาดูกันว่าถั่วลิสงของเรานั้นเป็นยังไงกันบ้างนะคะ วันนี้มาชวนเพื่อนๆปลูกถั่วลิสงด้วยกันค่ะ เป็นพืชที่ปลูกง่ายแล้วก็ใช้น้ำน้อยค่ะ ไปเข้าแปลงถั่วลิสงด้วยกันเลยค่ะ
ปลูกเสร็จก็เริ่มเอาน้ำลงใส่ในตามร่องของแปลงถั่วค่ะ เพื่อที่จะให้ดินมีความชุ่มชื่น นะคะ ให้ถั่วของเราได้เกิดนะคะแม่นางตั้งเครื่องสูบน้ำไว้ตรงนู้นค่ะ ก็เอาเข้าตามแปลงแบบนี้ค่ะ ให้อยู่ในระดับที่อยู่ตรงหลังแปลงไม่ได้ทั่วทั้งหมดนะคะ แล้วให้น้ำเขาซึมเข้าไปก็จะ ปิดน้ำนะคะ แล้วก็ให้เขาซึมอยู่แบบนี้ให้ดินมีความชุ่มชื่นค่ะ รอต้นถั่วของเราเกิดค่ะ
น้ำที่เอาลงนี่เราจะเอาลงหลังจากปลูกถั่วได้สามวันค่ะ พอปลูกเสร็จก็จะคลุมวัชพืชนะคะ พอคลุมวัชพืชเสร็จแม่นางก็จะเอาน้ำใส่แบบนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ คลุมไว้เพื่อไม่ให้หญ้าเขาได้เกิดเร็วนะคะ ให้ต้นถั่วของเราได้เกิดขึ้นมาก่อนค่ะ หลังจากนี้ไปหนึ่งเดือน เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันค่ะว่าถั่วของเราจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
นี่เลยค่ะ ต้นถั่วของเราที่อายุได้หนึ่งเดือนค่ะ หลังจากวันที่เราปลูกนะคะ ต้นก็มาอัปเดตให้ดูเลยค่ะ โตกันแล้วค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราจะมาใส่ปุ๋ยให้เขานะคะ เนี่ยค่ะ ก็กำลังเขียวทีเดียวเลยค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะต้นก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ นี่เลย ถั่วอายุหนึ่งเดือนนะคะ ถั่วลิสงที่เราปลูกค่ะ ก็เอาต้นของเขามาอัปเดตให้ดูกันนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เรา ให้น้ำเขาก็รอให้เขาเติบโตงอกงามขึ้นมาค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาใส่ปุ๋ยพรวนดินให้กับเขานะคะ เราให้น้ำครั้งแรกก็คือวันที่เราปลูกเขาเสร็จนะคะ แล้วก็หนึ่งเดือนผ่านไปค่ะ ก็จะเป็นการให้น้ำครั้งที่สอง หลังจากที่เราเอาปุ๋ยให้เขาเสร็จเรียบร้อยพรวนดินนิดหน่อยนะคะ แม่นางก็จะสูบน้ำเข้าลงแปลงเหมือนเดิมค่ะ ให้น้ำไหลไปตามร่องนะคะ แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ก็รอให้ต้นถั่วของเราออกดอกออกมาอีกรอบหนึ่งก่อนนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นพืชที่ปลูกง่ายแล้วก็ประหยัดน้ำด้วยค่ะคุณผู้ชม เขาไม่ได้ต้องการน้ำมากเหมือนกับที่แปลงนี้เมื่อก่อนเคยปลูกข้าวนะคะ จะใช้น้ำเยอะมากเลยค่ะ ปลูกถั่วลิสงนี้ไม่ได้ใช้น้ำมากเหมือนกับปลูกข้าวเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เอาต้นมาอัปเดตให้ได้ดูกันค่ะ สำหรับถั่วลิสงหนึ่งเดือน และเดี๋ยวเป็นยังไงบ้างต่อไปแม่นางก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะ จนถึงวันที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตเลยค่ะ เอามาฝากทุกท่านกันในวันนี้ค่ะ สำหรับแปลงถั่วลิสงของแม่นางค่ะ ส่วนคลิปหน้านั้นจะเอาอะไรมาฝากทุกท่านก็อย่าลืมติดตามไปด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนค่ะ